พอดีข้าวแกงหมดแล้วค่ะกับข้าวหมดแล้วด้วยฉันจะปิดร้านแล้วค่ะคุณไปกินร้านอื่นเถอะนะคะ
ร้อนจะตายอยู่แล้วนี่พี่ทำไมพี่ต้องพาลุงมากินข้าวแถวนี้ด้วยเนี่ยมันร้อนพี่รู้ไหม
เอาหน้าพี่รีบเพราะว่าตอนกลางวันอ่ะพี่มีประชุม กินร้านไหนมันก็เหมือนกันแหละ
แต่ลุงไม่ชอบทำไมพี่ไม่พาลุงไปกินห้องแอร์ที่มันเย็นๆนะพี่พี่ก็รู้ว่าลุงอ่ะไม่ชอบกินข้าวข้างทางแบบเนี้ย
งั้นลงไปคนเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บริษัท
โอ้ยพี่ซอสงั้นจะไปกินร้านไหนล่ะตามใจพี่แล้วกัน
ร้านข้างทางนี่แหละพนักงานเขาว่าอร่อยนะ ไป
กินก็ได้
ข้าวแกงร้อนๆเลยจ้ะพี่
แบมเดี๋ยวพี่เอาน้ำไปเก็บก่อนนะ
ได้จ้ะ
พี่มา
จ้า ข้าวแกงร้อนๆไหมจ้า ข้าวแกงร้อนๆเลยจ้า
ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เออแม่ค้ามีเมนูอะไรบ้างครับ
อ๋อสวัสดีค่ะก็คือมีเมนูนะคะผัดเผ็ดปลาดุกค่ะแล้วก็มีต้มปลาค่ะแล้วก็มีเอ่อคั่วกลิ้งค่ะ
อี มีแต่เมนูที่ไม่น่ากินทั้งนั้นเลยพี่
เอา แบม นี่ แบมมาขายของอยู่ที่นี่เองเหรอ
พอดีข้าวแกงหมดแล้วค่ะกับข้าวหมดแล้วด้วยฉันจะปิดร้านแล้วค่ะคุณไปกินร้านอื่นเถอะนะคะ
เอ้า ฉันก็เห็นว่ามันมีตั้งเยอะตั้งแยะบอกว่าหมดได้ยังไงนี่ถ้าไม่อยากขายนะก็ มาเปิดร้านทำไมเนี่ย
แบมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ลูกค้าจะสั่งอะไรเดี๋ยวพี่ตักให้
นี่ใช่ไหม เหตุผลที่แบมทิ้งพี่ไป แบมอย่าทิ้งพี่ไป
พี่โซด ปล่อยฉัน
แบม
พี่เราเลิกกันเถอะพี่
พี่ผิดอะไร พี่พี่ทำอะไรให้แบมไม่สบายใจ บอกได้นะเดี๋ยวพี่จะปรับปรุง
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย พี่ไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่พี่ไม่ได้คู่ควรกับฉันแล้วไง แล้วอีกอย่างตอนนี้ฉันเจอคนที่ดีกว่าพี่ตั้งหลายเท่า พี่เลิกยุ่งกับฉันเถอะนะ
ไม่นะ
พี่โซดเลิกยุ่งกับฉันเถอะ
แบมอย่าไปกับพี่นะ
ไม่ต้องตามฉันมาอีกนะพี่
แบม
ปล่อยฉัน
แบม
ใครเหรอคะพี่โซดพี่รู้จักคนแบบนี้ด้วยเหรอ
เออ นี่คุณโซดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณคงจะดูแลเขาดีนะ เขาถึงทิ้งผมไป ผมตามหาคุณมาตลอดเลย ผมไม่คิดว่าคุณจะอยู่ใกล้ขนาดนี้
พี่โซดเราเลิกกันมาตั้งนานแล้วนะพี่ พี่จะพูดแบบนี้ขึ้นมาทำไมอ่ะ
แบม พี่ว่าเธอน่าจะ
พี่อีฟ
แบมน่าจะ
เราเก็บร้านกันเถอะพี่
แต่ว่ายังขายได้อยู่เลยนะครับ
พี่อีฟฉันรู้สึกไม่สบายอ่ะพี่เก็บร้านเถอะนะ
นี่สรุปแล้วจะขายไม่ขายเนี่ยฮะถ้าไม่ขายก็รีบเก็บร้านไปเลยอย่ะ
เออคุณโซดครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นพี่ชายแบมเองครับ ยังไงวันนั้นเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่เป็นสาเหตุให้คุณแบมเนี่ยเลิกกับคุณโซด
ผมขอเวลาหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมครับ แล้วผมจะเซ็นสัญญาหุ้นส่วนของผมยกให้คุณทั้งหมด ผมขออย่างเดียวได้ไหมครับ คุณต้องรักษาบริษัทผมไว้นะครับ และอย่าทิ้งพนักงานผมเด็ดขาด ครับ แบม ที่คุณทิ้งผมไป เพราะเหตุผลนี้เหรอ
ฉันไม่อยากให้คุณเดือดร้อนแล้วก็ไม่อยากเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเพิ่มภาระให้คุณอีก
แต่วันนั้น ผมเลือกที่จะอยู่กับคุณ เราก็ต้องแก้ปัญหาไปด้วยกันสิ
แต่คุณก็มี
โอ๊ยนี่จะคุยกันอีกนานไหมเนี่ยฮะฉันร้อนจะตายอยู่แล้ว เราไปกันเถอะพี่นะ
อันนี้ลุงน้องสาวผมเอง เพิ่งกลับมาจากอเมริกา คุณ คงยังไม่เคยเห็นเขา แต่วันเนี้ยผมแก้ปัญหาได้แล้วนะ คุณ กลับมาอยู่กับผมเถอะ ผมพร้อมที่จะดูแลคุณแล้ว
แต่ว่า ฉันเป็นแค่ แม่ค้าขายข้าวแกงธรรมดาธรรมดาคนนึงนะคะ
คุณจะเป็นใครผมก็ไม่สนนะ วันนี้ผมเจอคุณแล้ว เรากลับมาคบกันนะ